นะครับมื้อนี้เมืองหนางานเนาะเมืองบอกนี่ครับ พระเจ้าขยายไรทาง ติดต่อออกมานี่ข้างข้างละแปดแปดเมตรครับนี่พูดพูดละลัก ลักมาอยู่ข้ามัน เนี่ย แยกออกแล้วต่อออกไม่นะครับนี่บอก
เขาเขาเขาเก่งให้เฮาเขาว่า อาทิตย์หนึ่งเขาได้
บอกสามสามซ่องนี่บอกตัวนี้ มันมีสองตัวอีกตัวหนึ่งมันไปเบิ่งอยู่ครับบอก ราคายังตกลงกันพันได้อยู่เดี๋ยวนี้ น่าจะ เป็นเม็ดเม็ดละหมื่นกว่าบาทเลยมั้ง นี่แหละครับนี่นี่แหละบอก เส้นทางระหว่างยังเนี่ย โพ้นท่องลองค่ำ เขาเขาเจ้ากำลังขยาย ขยายใหญ่เลยบัดนี้เป็นทางหลวงบางใหญ่เลย โอ้ นั่นเก่ง ความสูงหลายมาไหนบ้าน ความสูงหลายมาไหนแถวไง
สิบ
ฮะ
เราเว้านั่นสองเมตรสิบ
สองเมตรสิบสองเมตรสิบได้ฮอดพื้นเทิงบ่
พื้นแล้ว
อืมแต่ว่า
สองเมตรสิบแบบเฮามันถึงอยู่
มันบางมันหน่อยเนาะวันเนาะ ถ้าเฮ็ดมาหันบ่มีแนวนี่จักเที่ย อันนี้ อันนี้มันเตี้ยเตี้ย
ก็ออกไปอีกมันยังยี่สิบห้า
อืม
อันควบคุมควบมันน่ะมันยี่สิบห้า
ตัวนึงครับบอก ตัวนี้สองซ่องตัวนี้ ตัวนี้คือซ่องหนาอยู่ นี่บอกสองตัว บอกสองตัวตัวนี้หนาตัวนี้หนาอยู่ตัวนี้เฮ็ดตัวนี้หนาเฮ็ดบ่ได้โดน เฮ็ดบ่โดนก็คือมัน เพราะว่าเพราะว่าทั้งใต้พื้นมัน น้ำว่าสันน้ำก็จะบ่เที่ยวดูนะแต่ว่าตัวนี้มีน้ำ ไปถมดินได้เนี่ยครับ ถมดินออกไปได้